ว้าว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 นี่มันคืออะไรเพื่อนๆ มันคืออะไรอ่ะเยอะจังเลยอ่ะแต่รู้สึกว่ากำไล สายรุ้งคุณพ่อหายไปแล้วหนึ่งอันนะครับสงสัยมันเข้าท้องของชุดโกโกวาไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BOKeh TV นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องโบเก้นะคะก็จะมารีวิวของกันค่ะ ก็จะมีเป็นของกินทั้งนั้นเลย นี่อันที่อันที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นไข่ดาวจิ๋ว อันที่สอง คือแกะน้ำตาลเป็นรูปสามเหลี่ยมเกดูแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อซื้ออะไรมาให้เรา อะเจ้ย ทุกคนเจอลูกหมู <laughs> พ่อทำเสียงเหมือนมากเลย
ลูกหมูใครใครใครเกิดปีหมู ปีกุล
คุณยาย
เออคุณยายต้องให้คุณยายแกะใช่ไหม
ใช่เอ้าก็ต้องแก่ร่มหมอ
<laughs>
ที่ไม่ได้เกิดปีร่มนะ
ต่อไปครับผมเอาเอาตัวตัวต่อมาคืออะไรลูก
ว้า
โอ้เป็นร่มนะครับผมเอาทำไมรู้รสชาไทยคะ
อันนี้คือรสชาไทย รสอิโรจินอล
อ๋ออันนี้รสชาเวียดนามเหรอคะ
ลาเจนอน ไอรสชาชนาชนอน
ใช่ โอเคครับ
แล้ววันนี้เราจะมากินนี้กันนะคะ
อ่านี่ก็ให้เพื่อนๆดูเบื้องหลังนะครับมีกล้องสองตัวเลยนะครับวันนี้ครับผมหนูจะทำอะไรวันนี้ครับผมเอากรรไกรตัดเลยไหมแคปเลยเลยโอ้โหไวกว่าเลยเพื่อนๆครับ
ฉีกตรงอื่นก็ได้
อ่าหนูจะทำอะไรครับผมบอกเพื่อนๆไปด้วย
ซึ่งหนูจะ
เราจะมาทำไข่
ไข่ ไข่ดาว
ไข่ดาวนี่
หนูจะเอากรรไกรนะคะ
เอาทำไมต้องใช้กรรไกรล่ะคราวนี้นะไปไหนอีกแล้วโอ
กรรไกร กรรไกร้หาไม่เจอนะคะ
ยไม่เตรียมตัวอะไรเลยเพื่อนๆครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็
เจอกรรไกรแล้วนะคะ
เป็นน้ำตาลนะคุณพ่อก็ซื้อมาฝากหนูครับไม่ได้ซื้อมาบ่อยนะเพื่อนๆนานๆมาทีหนึ่งนะครับ
ป่ะทุกคนไปกันต่อ มาแล้ว
ประมาณ สองสาม สัปดาห์หรือว่าบางครั้งก็หนึ่งเดือนนะครับซื้อมาทีหนึ่งครับโอ้ครับปกติก็ไม่ค่อยทำงานบ้านนะคะเห็นกล้องเราก็มาทักโอ้คุณแม่กวาดทุกเช้าทุกเย็นเพื่อนๆขอโทษ
มีคุณแม่บุ๋มด้วยอ่ะ
<laughs> อ๋อคุณแม่เป็นแม่ศรีเรือนนะเพื่อนๆครับผมบอกสิว่าทำอะไรบ้างตัวนี้
กำลังเทน้ำมันนะคะน้ำมัน เทน้ำมัน
เทน้ำมันลงไปที่กระทะ
กระทะ
กระทะนะครับผม
เราอาจจะใช้มือปัดหน่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช้มือได้ไหมอ่ะ
ขยับมานิดนึงครับผมเดี๋ยวพ่อจัดเดี๋ยวพ่อจัดให้ปึ๊บนี่ครับผม
ทุกคนเราเปื้อนด้วยละกา เราขออันนั้นก่อนนะคะขอปัดก่อน
โอเค
เพราะ
ต่อไปก็จะเป็นเอาไข่ลงไปใช่ไหมแกะเป็นหรือเปล่าคะ
ลองดูลองดู
แกะเรื่องมาเหรอระวังมันไม่ได้กินนะเอาทำไงอ่ะ
แกะไม่เป็นอ่ะคุณพ่อ พ่อ แกะให้หน่อย
เอาหนูจะเป็นคนถือกล้องให้พ่อเหรอลูก เอาอุ้ยจ้า <laughs> พ่อก็อายเหมือนกันนะไม่เคยออกกล้องเลยโอเคโอ้ตาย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 พ่อพ่อไม่เคยออกคลิปวิดีโอที่ไหนเลยอ่ะลูกพ่ออายมากเลย
<laughs> เคย นี่ค่ะ พ่อ คุณพ่อก็เคยออกแบบเกษตร
ทำไมไม่ถ่ายตรงนี้อ่ะตรงที่กำลังทำอยู่นี่อยู่ในมือนี่ <laughs> แต่ว่าจ้องหน้าคนถ่ายได้ไงนี่ไงเนี่ยเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับผม
<laughs>
ฟืบอือหือ
สวยมากค่ะทุกคน
ฟืบ ฟืบอือหือเอาเอาดูสิดูสิดูสิดูกล้องด้วยอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวครับผมคุณพ่อจะยกให้คุณโบเก้แล้วก็ยกกล้องขึ้นมาให้คุณพ่อครับตอนนี้คนดูเวียนหัวมากเลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมพร้อมหรือยังยังไม่พร้อมเอาความลงฟึบ
พอบ เอา
เร็วฟึบไข่ดาวฟึบ ดูเพื่อนๆครับจะรอดหรือไม่รอดครับผมโอ้ฟังเสียง
อุ้ย
จับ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 ด้ามจับด้ามกระทะยกขึ้นจับด้ามกระทะ โอ้อันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่คุณพ่อทำขึ้นมานะ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผม อืม
อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะทุกคน
โอ้นี่ครับความสุขของหนูจริงๆมันมีอีกอันนึงอันใหญ่แต่มันไม่มีครับมันหมดนะครับก็เลยซื้ออันเล็กให้นะครับผม
ดุงดิง ดุงดิง มีใหญ่มากด้วยนะคะทุกคน
ข้างหลังคือเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับผมผู้ช่วยกุ๊กทำมานั่งครับผม
<laughs> สวัสดีไหม
เอาละคะ เห็นคุณแม่เหรอคะ
โอ้โหไม่สวัสดีเลย
ครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ครับ
สวัสดีจ้า
หาเป็นไงครับผมสุกหรือยังเสียงจวดๆฟัง อย่าส่งเสียงดัง โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับทำไงครับคนนี้ครับผม
เสียงเริ่มหายไปแล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งตามเนี่ยทุกคนเนี่ย
ไข่ดาวนะ ไข่ดาวเอาครับเชิญเลย เชิญแล้วกุ๊กทำไงคะ
กินเลย กินไม่ได้
<laughs> เอายกยกกระทะขึ้นไปใกล้ๆเลยยกกระทะขึ้นไปใกล้ๆ
เดี๋ยว
จับจับสิ รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยตลอดเลย
นี่ค่ะทุกคนดูเราแบ่งครึ่งแบบนี้
โอ้แล้วก็กินคนเดียวนะเพื่อนๆครับไม่มีแบ่งใครนะครับผม
ทุกคน
ทำไม
ใคร
เอาไข่แดงไข่แดงกินไข่แดงแล้วครับเพื่อนๆ
<laughs>
<laughs> กินไข่แดงแล้ว
ไข่แดงมันดูเล็กมากเลยอ่ะ
โอเค อ่าโอเคครับจัดเลยโซยเลยเขาเรียกโซยเลย
กินให้หมดเลยเหรอ
อ่าโซยเลย ดูเพื่อนๆครับดูครับเสียงสุดๆเลยครับ
ไม่ได้
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเอากิน แบ่งครึ่งไหม
เออแบ่งแบ่ง
แบ่งครึ่งเลยฟึบฟึบเลย อ่าอีกสักคำหนึ่งกินอีกสักคำหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปกันเดี๋ยวหนูค่อยไปกินเต็มที่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เล่นเกมแกะน้ำตาลนะครับกับคุณแม่หรือว่าหนูหรือคุณยายก็ได้นะครับผมอย่างนี้อันนี้ปีกุลนะคุณแม่ครับเป็นครั้งแรกครับ <laughs> ปีกุลอันนี้รสชาไทยครับผม ชาไทย
อ้วนเหมาะกับแม่ ชาไทยอ่ะ
<laughs> เออ
ใช่เหรอไม่ใช่เป็นน้ำตาลเหรอแต่สีเข้มเฉยหรือเปล่า
โอเค โอเคครับผ
โอเคค่ะ
มอร่อยมากเลยหันกล้องมาครับหันมาพ่อ
หันกล้องก็มี
<laughs> หันหน้ามาหากล้องคุณพ่อครับขอโทษครับ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะ ตอนนี้โบเก้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
จริง